อาจารย์คะอย่างอย่างนี่เล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าก่อนจะเข้ารายการเนี่ยอาจารย์เล่าอาจารย์เล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งว่าอาจารย์ไปเจอฝรั่งคนหนึ่งที่ทานข้าวกับแกงใช่ไหมคะแล้วเขาทานข้าวด้วยส้อม
อ๋อ
ซึ่งพออาจารย์พูดถึงมุมนี้ขึ้นมาเนี่ยเดนก็ก็นึกภาพขึ้นมาว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่เราได้ได้แสดง ซอฟต์พาวเวอร์ของเราด้วยการรับประทานข้าวราดแกงเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
นี่คือคือคือวิธีการนำเสนอ
ค่ะ
อย่างถูกต้อง
อ่าเพราะว่า
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังคุณหนิงฟังบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมเคยไปกินร้านอาหารไทยในอเมริกาแล้วพาเพื่อนฝรั่งไปกินอ่ะ
ค่ะ
ผมก็ดูว่าเขาจะกินยังไงเขาก็สั่งพะแนงเนื้อข้าวแล้วก็ต้มยำกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะซดต้มยำกุ้งจนหมดแล้วเขาก็เอาจิ้มเนื้อมาแล้วก็เอามีดตัดแล้วก็เอาส้อมจิ้มเนื้อใส่ปากแล้วเอาส้อมตักข้าวใส่ปากผมดูแล้วมันจะอร่อยยังไงวะ
เออ <laughs>
ผมก็เลยบอกทำแสดงการกินให้เขาดูเอาแกงมาคลุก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 ข้าวนะเหยาะน้ำปลานิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินเขาก็ทำตามโอ้อร่อยเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยแค่นี้เห็นไหม
ซึ่ง อันเนี้ยอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
เนี่ยซอฟต์พาวเวอร์
มันคือมุมเล็กๆอ่ะ
อ่า
แต่แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราอาจจะขาดความละเมียดในการจะใส่ไอ้ไอ้เรื่องละเมียดเหล่านี้ลงไป
เออนั่นแหละ
ในสื่อ
นี่คือศิลปะในในนี่คือเป็นวิถีชีวิต
ค่ะ
หรือถือว่าเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งวัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมการเป็นอยู่
อืม อืม ค่ะ
ทั้งหลายแหละผมกลัวว่าจะเหมือนที่ผมใช้ว่าวัฒนธรรมชุบแป้งทอดนะ มันกลายเป็น
อืม
ยัดเยียดให้เขา
ค่ะ
หรือโฆษณาโหม
ค่ะ
โหมแห่ให้เขาเท่านั้นแต่ว่าเขาไม่ได้
ค่ะ
ลึกซึ้งจริงจังอะไรกับเราแล้วเราก็เองก็เหมือนกันไม่ได้ลึกซึ้งจริงจังเพราะเวลานี้เราก็กินข้าวกันแบบนั้นใช่ไหมไปไปร้านอาหารน่ะก็มีข้าวมาแล้วก็มีแกงอยู่ข้างๆแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
ตัก ตักทีละอย่างเข้าไปกินอะไรไปคลุกกันในปาก
ค่ะ
วัฒนธรรมการกินของไทยมันต้องคลุก คลุกทั้งข้าวทั้งอะไรเราก็จะได้ได้อีกรสหนึ่ง
เออใช่ค่ะ
ไอ้นี่มันสะท้อนวิธีคิดด้วยนะ
ค่ะ
เพื่อนผมเขาบอกว่าฝรั่งนะเวลาเขากินเขาจิ้มทีละอย่าง
เป็นชิ้นๆใช่ไหมคะอ่า
แล้วไปคลุกนะ เค็มเปรี้ยวทีละอย่างใส่ปากแต่ของเขาเนี่ยทีละอย่างก็จริงแต่บอกคลุกคลุกคลุก
ซึ่งเราผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว
มันจะได้อีกอย่างนึง ไอ้นี่ก็สะท้อนวิธีคิดไง
ว่ามันจะต้อง อ่า
ฝรั่งเขาจะคิดแต่ละเรื่องแต่ลึก
ค่ะ
แต่ของเรานะหลายเรื่องแต่มารวมกันเอามันก็ได้อีกเรื่องหนึ่ง
และอร่อยด้วยแล้วดีด้วย
เออ ก็นี่ตรงนี้เรานี่ต้องจับหัวใจให้ได้
<laughs> ค่ะ
ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรผมถึงใช้ว่าภูมิพลังวัฒนธรรม
อืม
เรามีเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดคำหนึ่งคำว่าลึกซึ้งจริงจัง คือมันเหมือนกับว่าการที่เราจะไปนำเสนอเผยแพร่เรื่องราวเหล่านั้นสู่คนอื่น
อืม
ที่อยู่นอกประเทศไทยเนี่ยให้เขาได้อินขออนุญาตใช้คำว่าอินนะคะ
อืม
ให้เขาได้ได้ได้เข้าใจหรือซึมซับเนี่ยแปลว่าคนไทยเองก็ต้องลึกซึ้งจริงจังและเข้าใจกับเรื่องนั้นอย่างอย่างลึกซึ้งด้วยไหมคะ
เขามีคำว่าลึกซึ้งรากเหง้า
อืม
เข้าใจปัจจุบัน
ค่ะ
เท่าทันอนาคต
อืม
เวลานี้เราไม่ลึกซึ้งรากเหง้าปฏิเสธรากเหง้าอีกเราก็รากลอยไง
ค่ะ ค่ะ
พอรากลอยแล้วไง คุณเห็นตำลึงไหมได้พันเถาฝรั่งอ่ะ
ค่ะมันก็พันไปมั่วเลยนะคะ
เอ้า เออ แล้วคุณจะเป็นต้นอะไร
อื
นะเพราะคุณไม่ลึกซึ้งรากเหง้าอ่ะ
มอืม ค่ะ
คุณก็ไม่เข้าใจปัจจุบันคุณก็โหมแห่โหนห้อยต้อยตามเขา
อืม ค่ะ
แล้วคุณก็ตกเป็นเหยื่อเขาไง
อืม
นี่คือ การไม่ขาดรากเหง้า
อืม
ขาดการลึกซึ้งรากเหง้า
ค่ะ
ฉันต้อง ต้องต้องอะไรต้องเข้าใจเลยลึกซึ้งรากเหง้าเข้าใจปัจจุบันเท่าทันอนาคต
อืมค่ะถ้างั้นเนี่ยเรียนถามความเห็นอาจารย์ว่าคือพอพอพูดถึง ลึกซึ้งรากเหง้าเนี่ยคนก็อาจจะมีอาจจะมีคนบางกลุ่มมองว่าโอ้แปลว่าเราพัฒนาไม่ได้เลยเหรอ จริงๆในในในความคิดตรงนี้คืออะไรคะอาจารย์
ไม่ ก็อย่างที่ผมบอกว่าว่าทำมีสามฐานเนี่ยคุณต้องมีรากฐาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณถึงจะมีพื้นฐานแล้วคุณถึงจะมีภูมิฐาน
อืม อืม
เวลานี้เราสนใจแต่เรื่องภูมิฐานแต่ไม่สนใจแม้กระทั่งพื้นฐานอย่างภาษาที่ผมพูด
ค่ะ ค่ะ
เราพูดกันเนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องเพราะเราเข้าใจความหมายของคำคำนั้นไม่ตรงกัน แม้กระทั่งคำว่าประชาธิปไตยเราก็เข้าใจไม่ตรงกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คำว่าวัฒนธรรมเข้าใจไม่ตรงกันแล้วเอ้าซอฟต์พาวเวอร์ก็เข้าใจไม่ตรงกันอีกนะ
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นเพราะตรงรากฐานเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
เนี่ยเหมือนกับเวลาเนี้ย คน คนไม่อ่านหนังสือ อาจารย์ศิลป์ที่เป็นผู้สถาปนามหาวิทยาลัยศิลปากรนะท่าน
อาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะ
พูดกับนักศึกษาได้บอกนายไม่อ่านหนังสือนายจะรู้อะไร
ค่ะ อืมอืม
คนทำงานศิลปะทำเก่งยังไงก็ตามแต่ คุณก็ไม่ได้เป็นช่างฝีมือหรือว่าชำนาญในการทำงานนะแต่ว่าถ้าคุณไม่อ่านหนังสือปัญญามันไม่เกิด
ค่ะ อืมในทุกเรื่องด้วยนะคะอาจารย์ต้องอ่านและต้องลงลึกถึงเรื่องนั้นๆด้วยใช่ไหมคะ
อืม อ่าเพราะว่าการอ่านหนังสือเป็นการอ่านความคิดของคนอื่นแต่ถ้าคุณเขียนหนังสือด้วยคุณกำลัง
ค่ะ
เอ่อ อะไรอ่านความคิดของตัวเองด้วยเวลานี้ขาดการทำงานทางความคิดไง
อืม อืม
เปอร์เซ็นต์ในการอ่านหนังสือของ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 บ้านเรานี่ต่ำมากในในกลุ่มอาเซียนด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะว่าเรา ขาดการ ให้ความสนใจเรื่องรากเหง้า
ค่ะ
เพราะว่าภาษาเป็นเป็นเป็นสื่อของความคิดเพราะคุณคิดด้วยภาษา
ค่ะ
ไม่เชื่อคืนนี้คุณเป็นไปคิด ว่ามันมีอย่างอื่นไหมที่ถ้าไม่ใช้ภาษา
อืมค่ะ